สวัสดีค่ะวันนี้กับช่องเกี้ยมอี๋-หมี่เกี๊ยว Channel นะคะน้องอีนะคะก็จะมาพากย์เสียงจากคลิปที่ไปเยี่ยมญาติที่ไห่หลำนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่ถ่ายนานแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ตัดต่อเลยนะคะ เสียงพูดอาจจะไม่ตรงกับวิดีโอนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเยี่ยมบ้านของพ่อกับแม่ของอาม่านะคะ อาม่าเป็นภาษาจีนกลาง แต่ว่าถ้าเป็นภาษาจีนใต้ก็คือเน่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แต่บ้านคนจีนส่วนใหญ่นะคะ หลังคาจะไม่เหมือนคนไทยก็คือหลังคาจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบส่วนใหญ่นะคะ แบบนี้เลย แต่บ้านของญาติๆฝั่งไห่หลำของน้องหมีส่วนใหญ่นะคะ บ้านจะเป็นชั้นเดียวแล้วก็มีหลายๆห้องเข้าไปแล้วเราห้ามเหยียบตรงนั้นนะคะ ที่มันจะเป็นทางเดินของประตู เอ๊ะ มันเรียกว่าอะไรอะไม่รู้อะ <laughs> แล้วก็จะแบ่งเป็นห้องเป็นห้องนะคะ ในหนึ่งหลังเนี่ยจะมีทั้งหมด4ห้องนะคะ เข้ามาด้านในนะคะ โอ้โห มีตู้ปลาด้วยนะคะ นี่จะเป็นบ้านคนจีนหลังแรกที่น้องหมีเห็นตู้ปลานะคะ ออกมาด้านนอกเลยนะคะ ยังไม่ถึงกับอยู่หลังบ้านนะคะ เพราะยังเป็นลานกว้างอยู่เลย แล้วก็มีบ้านต่อๆกันมาอีกนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือของญาติๆน้องหมีเองนะคะ อันนี้จะเป็นญาติฝั่งอาม่านะคะ ส่วนอากงเนี่ยน้องหมีนะคะ จะมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ จะมีแท่นบูชาด้วยนะคะ ก็คือคนจีนส่วนใหญ่นะคะ จะเชื่อเรื่องพวกบรรพบุรุษนะคะ ก็จะชอบกราบไหว้บูชาบรรพบุรุษนะคะ จะเชื่อเรื่องพวกปีศาจอะไรอย่างนี้คะ ก็เลยจะทำให้ดวงวิญญาณไปสิงสถิตอยู่ตรงนั้นนะคะ น้องกิมเอียน้องหมีเกียวชอบมาเล่นตรงนี้มากเลยนะคะ เวลาที่แบบชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่ อันนี้จะเป็นหลังบ้านนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะคะ ตรงนี้เขาไม่ได้ปลูกหญ้านะคะ มันก็เลยจะไม่เขียว คลิปนี้อาจจะมีความสั้นประมาณ3นาทีครึ่งนะคะ จะบอกว่าลมที่นั่นแรงมาก โอ้โห น้องหมีเคี้ยวฟันหล่อด้วย อันนี้นะคะจะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เขากำลังจัดเตรียมอาหารให้อยู่นะคะ อันนี้จะเป็นเสียงภาคต่อนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เขาทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะเหมือนจะเป็นกุ้งทอดนะคะ อันนี้เป็นซุปอะไรไม่รู้ทุกคน อันนี้เป็นกุ้งนะคะ บอกเลยไปบ้านไหนน้องหมีก็ต้องกินกุ้งนะคะ กลับมาที่ประเทศไทยน้องหมีมีอาการเบื่อกุ้งอย่างหนักนะคะ มันจะเป็นปลานะคะ จะบอกว่าเมนูนี้อร่อยมากเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวน้องหมีขอตัวไปทานอาหารกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ